สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม เทศบาลเมืองเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย หอการค้าจังหวัดเลย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภาวัฒนธรรมจังหวัดเลย สถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ร่วมบูรณาการสืบสานวัฒนธรรมเที่ยววิถีถิ่น วิถีไทยเลย ผีตาโขน ผีบุ้งเต้า ผีขนน้ำ ผสมผสานประเพณีดั้งเดิม ยกระดับงานเทศกาลท้องถิ่นไปสู่ระดับนานาชาติ กับโชว์สีสันคาร์นิวัลดินแดนอีสานที่เดียวในโลก กำหนดจัดงานเทศกาลสีสันเมืองเลย และการแสดงหน้ากากนานาชาติ MaskFestival สองพันยี่สิบสาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและนำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาและต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจตามแนวคิดยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสู่เวทีโลก ผ่านสื่อ คอนเทนต์และกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมบทบาทของเครือข่ายศิลปินและบุคลากรในอุตสาหกรรมวัฒนธรรม รวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับประชาชนตามนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมที่มุ่งขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี และปรับเปลี่ยนบทบาทสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมทำดีทำงานทำเงิน สร้างรายได้สู่ชุมชนด้วยการต่อยอดวัฒนธรรม โดยการนำคุณค่าของวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์เป็นสินค้าและบริการ กิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานพญานาคปู่ไหลคำมา สวนสาธารณะกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย
เรื่องของกิจกรรมการแสดงและก็กิจกรรมการจัดนิทรรศการหน้ากากนานาชาติบนเวทีได้ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ ขออนุญาตขยับมาทางผมอีกนิดนึงก็ได้นะฮะ